สวัสดีครับ <coughs> ตอนนี้เราอยู่ที่อ่างเก็บน้ำดอกกรายนะครับ นี่ดอกไม้ นี่ได้มีการจัดเตรียมดอกไม้นานาพันธุ์นะครับ อยู่ในโซนของ ร้านอาหาร นะครับ แล้วก็มีสะพานเชื่อมระหว่างตัวร้านอาหารกับร้านกาแฟนะครับ สวัสดีครับลูกพี่
ครับ
นี่มาเที่ยวบ่อยไหมครับ
ปีละครั้ง
ปีละครั้ง นี่นายแบบของเรานะครับ เดี๋ยวตอนเย็นก็จะเป็นอีกนายแบบหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเราไปดู ฝั่งประภาคารนะครับ มันจะย้อนแสงนิดนึง นี่นะครับ เหมือน หอไอเฟล ต้องชิดซ้ายไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ข้างหน้านะครับดูอ่างกันดูความอลังการนะครับว่า มีน้ำมากน้อยแค่ไหนนะครับ อันนี้จะเป็นโซนร้านกาแฟนะครับ ชื่อร้านกาแฟบ้านพ่อนะครับ <coughs> เดี๋ยวดูรอบๆนะ เดี๋ยวพาไปชมตัวอ่างนะครับ นี่ก็ยังปิดอยู่นะครับไม่ได้อนุญาตให้เข้านะครับ ฟรีนี่เข้าได้ไหมครับ อันนี้เข้าไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรา สัมภาษณ์พี่รอพอเนี่ยโอ้โหกำลังทานข้าวเลยครับ พี่อ่างนี้น้ำส่วนใหญ่ไปทำอะไรครับเป็นประปาหรือว่าไฟฟ้าครับ
ประปาครับ
ประปาส่งไปที่ไหน
ประปาแล้วก็พวกการเกษตรของบ้านค่าย
ของบ้านค่ายใช่ไหมครับ อ๋อโอเค พี่กำลังทานอาหารเที่ยงอยู่นะครับ โอเคขอบคุณมากครับ นี่ฮะอันนี้เป็นประตูทางเข้านะครับ นี่ตัวขอบ อันนี้เพิ่งสร้างใหม่นะครับ เพิ่งเสร็จเมื่อช่วงโควิดครั้งล่าสุดนะฮะ ก็ประมาณสัก2 เดือนได้นะครับ signature ใหม่ ก็คือตัวป้ายนะครับ เดี๋ยวเราพาไปชม การทำป้ายนะครับ ที่มีการดีไซน์ ไม่เหมือนใครนะครับ นี่ วันนี้ก็ยังมีนักท่องเที่ยวนะครับ ท่องเที่ยวหลบร้อนนะครับ นี่อ่างเก็บน้ำดอกกราย โครงการ ชลประทานระยองนะครับ โอเค เดี๋ยวให้ดูรอบๆนะฮะ โอเค ขอบคุณมากครับ